สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอแกงส้มรวมมิตรเจนะครับผมวัตถุดิบก็จะมี ผักเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ตะลิงด้านล่างนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูพริกแกงกันก่อนว่าทำอย่างไร ก็จะมีพริกแกง มีผัก มีดอกแค มีดอกกระหล่ำมีถั่วฝักยาว มีแครอทอ่าก็ว่าไปอ่านะครับผมมีปลาเค็มมีพริกกระชายนะครับผมมีใบ นางรักอ่าเราดูวิธีทำการทำพริกแกงพริกแกงเราจะใช้พริกแกงถ้าใช้สำเร็จรูปนะ ซื้อตามท้องตลาดใช้พริกแกงมาน่ะสำเร็จรูปเราต้องเพิ่มกะปิลงไปด้วยอ่ะเราจะปั่นกันนะมีพริกแกงสำเร็จรูปแล้วก็กะปิเพิ่มลงไปแล้วก็ปลาสบะหรือว่าปลาเค็มเจลงไปแล้วก็กระชายลงไปปั่นให้ละเอียดแล้วก็ไปผัดอ่ะอันนี้คือเสร็จไปแล้วสำหรับพริกสำเร็จรูปถ้าไม่มีพริกสำเร็จรูปเราจะทำเอาเองก็คือใช้พริกแห้งพริกแห้งผสมกับพริกแห้งหยวกพริกแห้งเผ็ดธรรมดากับพริกแห้งหยวกสีแดงนะผมแบบแห้งนะครับผมเสร็จแล้วก็กระชายนะครับผมแล้วก็กะปิเจข่าตะไคร้ใบมะกรูดสับตำลงไปปั่นให้ละเอียดนะครับผมอันนี้คือสำหรับ ทำพริกแกงส้มเองแต่คือคือขาดพริกหยวกสีแดงไม่ได้ผมเพราะว่ามันจะปั่นให้มันมีสีสันสีส้มที่มันสวยงามมีสีแดงที่สวยงามอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงวิธีทำพริกแกงส้มให้อีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำในการทำเครื่องปรุงกันนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบว่ามีอะไรอีกรอบนึงนะครับผม วัตถุดิบก็จะมีปลาเค็มเห็นไหมครับผมแล้วก็กระชายนะครับผมเห็ดกิมจิเห็ดออริจิเห็ดนางฟ้าอ่าใส่ไปได้นะครับผมเสร็จแล้วก็เป็น เราจะใช้ดอกดอกแคก็ได้ใช้กระกระหล่ำขาวเออไม่ใช่กระหล่ำสิผักกาดขาวนะผมผักกาดขาวหรือว่าถั่วฝักยาวก็ได้ทีนี้เราปั่นพริกแกงไปแล้วนะสมมตินะเราปั่นพริกแกงไปรอบนึงผสมกับปลาซาบะปลาเค็มเจอันนี้เราปั่นไปแล้วเนาะแล้วก็กระชายเราปั่นไปแล้วรอบนึงเสร็จแล้วเราก็มาใส่กระทะเคี่ยวพริกแกงให้หอมก่อนนะเคี่ยวให้หอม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 แล้วเราก็เพิ่มกระชายลงไปอีกอันนี้จะเป็นกระชายแบบทุบนะอันนั้นแบบปั่นไปแล้วอันนี้แบบทุบทุบบวกกับปลาซาบะหรือว่าปลาเค็มเจอีกรอบหนึ่งก็คือฉีก ให้มันมีเนื้อปลาให้มันนัวๆเนาะเสร็จแล้วก็เอาผักเอาเห็ด เห็ดออริจิสีแดง เอ่อสีน้ำตาลนะสีขาวที่เราเห็นแต่เนาะเออประมาณนี้ลงไปผัดนะครับผมประมาณนี้อย่าแซวกันนะอย่าแซวกันนะสีแดงสีแดงก็คือนั่นเลยสีดำนั่นแหละ <laughs> แล้วก็เห็ดนางฟ้าเออใส่เห็ดนางฟ้าลงไปนะครับผมประมาณนี้เออบางท่านก็อาจจะใส่เห็ดหูหนูดำแต่ว่าเห็ดหูหนูดำนี่ผมถ้าทำแล้วทำแล้วทานเลยแนะนำแต่ถ้าว่า แต่ว่าทำแล้วแบบถ้ามันเหลือเนี่ยมันจะอุ่นมันจะมันจะลื่นไม่มันมันมันไม่ work ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า คือมันจะลื่นประมาณนี้อืมแล้วก็มีน้ำมะขามเปียก เนาะพอเรา เราเคี่ยวพริกแกงให้เรียบร้อยแล้ว หอมแล้วเราเอาทุกอย่างลงไปเอาพวกผักเอาพวกเห็ดนะลงไปก่อนพวกเห็ดลงไปผัดให้หอมหอมให้หอมหอมเสร็จแล้วก็เราก็เติมน้ำลงไปแล้วเราก็ปรุงด้วย ผงซุปรสหรือว่าผงซุปกับรสดีเจอันเดียวกันหรือว่าจะผงชูรสก็ได้แล้วแต่เราเนาะแล้วก็น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บเกรดดีเนาะ แล้วก็มะขามเปียกใส่ลงไป
ใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว
เสร็จแล้วเราก็ชิมให้รสชาติตามที่เราต้องการเนาะมันจะออกแบบเปรี้ยวหวานๆนิดๆก็ได้เออแล้วแต่เราเสร็จแล้วก็จะใส่ กุผักกวางตุ้งใส่ผักกาดอืม จะใส่ถั่วฝักเขียวเอ่อผักยาวก็ได้แล้วแต่เรานี่แม่ๆนะคุณแม่ๆอันนี้มาทำโรงทานปฏิบัติงานทำแล้วก็บรรยากาศมาฝากนะผมคือเราวัตถุดิบเนี่ยเราหาได้ตามทั่วไปเลยสูตรเหมือนกันแต่เปลี่ยนแปลงแค่ผักเฉยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมอันนี้ก็เป็น guideline ให้เพราะว่าวัตถุดิบก็ไม่เหมือนกันอันนี้เต้าเจี้ยวหล่นเนาะเออลงสูตรไปแล้วนะก่อนหน้านี้อืม เนี่ยเราก็ คือพริกแกงอ่ะเราเราเราทำค้างคืนแกงส้มเนี่ยทำค้างคืนจะยิ่งอร่อยมันจะยิ่งนวมยิ่งแซ่บใช่ไหมพอเราใส่แครอทลงไปใส่ผักกาดลงไปใส่ผักกวางตุ้งลงไปเรียบร้อยทุกอย่างชิมไม่ได้รสชาติที่โอเคแล้วใส่ใบโหเอ่อใบนางรักลงไป ใส่ใบนางรักลงไปมันจะเข้ากันเข้ากันพี่น้องมันจะแซ่บแซ่บพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยสีสันสวยงามไหมเรา อ่าแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมมีอุ้ยถ้าแบบมีปลาทอดหน่อยนะแซ่บมากเลยพี่แบบไก่ไก่แค่ไก่เจแคปเจอะไรพวกเนี้ยมันมันจะอร่อยนะครับผมมันเข้ากันนะครับผมประมาณนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมประมาณนี้ก็สงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ผมก็ร่วมศึกษาไปด้วยกันทำกับข้าวไม่เก่งหรอกครับผมวันนี้ก็เอาบุญกุศลมาฝากด้วยเป็นคลิปที่ว่าผมถ่ายทำที่โรงเจเพราะว่าไปร่วมงานบุญนะผมก็เลยถ่ายตอนนั้นเลยก็ทำกับข้าวในวันนั้นเลยนะครับผมประมาณนี้ก็ ขอบพระคุณมากทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผมก็ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะครับผมแล้วการที่ติดตามก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมผมมีสูตรอะไรผมก็จะบอกหมดเปลือกเลยพี่น้องบ่เหลือไว้เลยพี่น้องเด้อถ้าจะเอาไว้ทำไมเนาะเรามีสูตรแล้วก็แบ่งปันกันไปนะผมสูตรทุกอย่างก็ทำขายนะครับผมทำขายได้เลยนี่สีสันน่าทานไหมล่ะครับผมเห็นแล้วก็น้ำลายสอนะพี่น้องเนาะอืม สวยงามสวยงามนะผมอย่าลืมกระชายนะครับผมอืมเพราะว่าหัวใจหลักก็คือกระชายแซ่บๆ